นี่นะครับเราถึงสถานีชุมทางบางซื่อกันแล้วนะครับผมเราจะไปเที่ยว หัวหินกันนะครับ ขณะนี้เป็นเวลา8 โมงกว่านะครับน้าแจ้เป็นไงบ้างครับผมมาตั้งแต่กี่โมง
อากาศดีมากมาตั้งแต่ตี 3ตื่นตี 3 3ตื่นตี 3
น้าน้อยโอเคไหมครับผม
ตื่นตี 3
โอเคไหม
7 โมง
สู้ไหม
สู้ค่ะ
สู้นี่
มาถึงนี่
เราเตรียมตัวเตรียมของเตรียมสัมภาระกันนะครับผมนี่ กระเป๋าเดินทาง
เราจะ 7 โมงแน่
เราจะไปแบบ luxury เนอะตั๋วร้อน <laughs> นั่งรถไฟแบบ luxury ตั๋วร้อน
โมโน 29
รถไฟออกกี่โมงนะวันนี้
รถไฟออก9 โมงค่ะ
9:40
เดินทางกันนะคะ
9:40เราออกเดินทางนะครับถึงที่หมายประมาณกี่โมงนะครับ
ที่หมายประมาณเท่าไหร่ได้
บ่ายโมงกว่า
บ่าย 2 โมงครึ่งไหม
ไม่รู้มันเขียนลงมา
น่าจะบ่าย 2 โมงหรือบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับผมนี่
ดูโฉนดก่อนค่ะ
เดี๋ยวดูโฉนดนะครับ มันมีโฉนดนะครับผมเท่าไหร่
นี่ไงนี่ไง
ที่หมาย บ่ายโมง 50นะครับโอเคครับเดี๋ยวขึ้นรถไฟแล้วเราจะถ่ายบรรยากาศให้ชมกันอีกทีนะครับผมอันนี้เราก็มาดูที่ดินกันนะครับ ว่าทำเลไหนสวยนะครับก็ว่าจะซื้อสักประมาณ100 ไร่นะครับ
ขายเลยทั้งบ้านเลย
อันนี้ก็จะมีทั้งบ้านพร้อมที่ดินนะครับ แล้วก็มีที่ดินเปล่าๆด้วยนะครับผมใครสนใจก็มาแวะซื้อได้นะครับตามข้างทางรถไฟเนี่ยนะครับผม ทางจะไปหัวหิน บรรยากาศดีมากนะครับ ลมดีนะครับ
แต่ทางเรา ทีนี้ก็ไม่ทำได้แล้ว ทำทางรอดแล้ว
ใกล้สถานีรถไฟนะครับผม ปลูกอะไรก็ได้นะครับ วิถีชาวบ้านนะครับ ครับผมมาถึงโรงแรมแล้วนะครับก๊อปอินนะครับ เราก็ได้เช่าห้องคืนละ900นะครับ3 เตียง ห้อง304นี่ภายในก็จะมี ที่นอนทั้งหมด3ที่นะครับนี่ ที่นอน3ที่นะครับ นี่เตียงนอน3เตียงเลย แล้วมีห้องน้ำให้ด้วยนะครับเป็นห้องแอร์นะครับผม มาถึงหัวหินนะครับ เดี๋ยวก็เตรียมตัวอาบน้ำอาบท่า กินข้าวกินปลาแล้วค่อยออกเที่ยวกันนะครับ ช่วงแดดร่มลมตกนะครับ ผมก็จะไปเที่ยวทะเลหัวหินกันนะครับ ใครมาก็มาพักได้นะครับ รีสอร์ทนี้ใกล้ดีนะครับผม ไม่ไกลจากรถไฟมาก แล้วก็สามารถเดินไปที่ทะเลได้ด้วยครับ โอเคครับผมขณะนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงเย็นนะครับ นี่อันนี้เป็นหอพักเรานะครับ หอพักเรานะครับผม Welcome to หอพักนะครับ หัวหิน ตอนนี้คุณน้าสองคนก็กำลังจะเดินทางไปไหนกันเนี่ย เราจะไปไหนกันครับ
พาไปชายทะเล
นี่เดินไปชายทะเลนะครับ อันนี้เป็นโรงแรมก๊อปอินนะครับ ใครมาจาก
จะสำรวจภูมิประเทศ
ที่ทางรถไฟก็สามารถมาพักได้นะครับ ใกล้ที่สุดแล้วนะครับผม
อะไรนะ
นี่เดินตรงไปจนสุดเลยนะครับ ผมก็จะเป็นชายทะเลนะครับ หัวหินนะครับผม
พอเราเดินลงไปก็เป็นทะเล
เราก็เดินออกกำลังกายยามเย็นนะครับผม 4 โมงเย็นนะครับ ก็ถึงประมาณพรุ่งนี้เช้าโมงเย็นนะครับ
โอ้เย็นยากจังเลยเนาะ
ก็ถึงประมาณ
เย็นยากจังเลยเนาะ
พรุ่งนี้เช้านะครับ
ว่ามีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยรังสิตก็ตรงน้อย
อันนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะครับ
เจ๋งก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตก็ลูก
ไม่แน่ใจเหมือนกันก๋วยเตี๋ยวเรือผิดหรือเปล่า
เขาเนี่ยคนรังสิตนะ
เดี๋ยวเราจะไปกระโดดลงน้ำกันนะครับผม เตรียมชุดมาพร้อมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปถึงทะเลเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ
ตึกรางอะไร
Welcome to หัวหินนะครับผม วันนี้เราก็มีลานะครับผม
เอ้าแล้วมันไม่ได้ทำฐานหรือ
ทะเลสวยมาก
อ๋อเหรอโอ้ตายงั้นก็
หาดทรายทะเลนะครับ นี่มาถึงชายทะเลแล้วนะครับ
ต้องเลี้ยงไปอ่ะ ใช่โอ้ยใครจะไหวล่ะนิ่มมันไม่ใช่เด็ก 4-5 ขวบเฮ้ย
หาดทรายทะเลนะครับ
จะได้ไม่มีใครเขารังเกียจ
สวยงามไหมครับ ชาวครีเอเตอร์ทั้งหลาย
โอ้โห อะไรก็ไม่
Different enjoy กันนะครับนี่พักผ่อนนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ช่วงบ่าย 4บ่าย 5นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ยังมีบริการ ขี่ลาแพะอยู่นะครับ แดดก็ยังมีอยู่นะครับผม แต่ก็เดี๋ยวเราก็ต้องลงแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันมืดกว่านี้มันจะ เล่นไม่ได้แล้วนะครับ นี่ บรรยากาศที่สวยงามนะครับหิน มาครั้งที่2แล้วนะครับ กับบรรยากาศนี้นะครับ ชอบนะครับ
เออใช่เขาจะได้สงสาร มันทำไม่ได้หรอกฉะนั้นอย่างนี้ไม่ได้ได้อย่าง
เดี๋ยว อยู่ในน้ำแล้วนะครับผมนี่อันไหนนะแจน
<laughs> แค่
แจนอยู่ไหนไม่รู้ไหนนะแจน
<laughs>
แจนอยู่ไหนอ่ะยังคุยโทรศัพท์อยู่
อยู่ด้วยแบบ
นี่ส่วนเราเล่นน้ำกันนะครับผมของคนน้าหลาน
<laughs>
น้ำเย็นดีนะ
อะไรเนี่ย เหยียบอะไรล่ะ
อะไรอ่ะ
เนี่ย
นี่โอ้ย
ไอ้เฮียมันอยู่ไม่สุขเลย
นี่ มันยืนไม่ได้แรงคลื่นไง
อยู่ไม่สุขเลย
แรงคลื่นนะครับผม
เอ้ย โทรศัพท์ลงน้ำ บอกแล้ววังหินหินมันเตะ
โดนเตะหินไปที
เออ
ดึงมาเลยยืดยืดไปเลยยืดไปยืดไป ยืดไปครับยืดไปครับยืดไปเอา ไม่กวาดไปด้วย ยืดครับยืดนี่ยังยืดครับ ยืดอีกคนหนึ่งไหมอีกคนหนึ่งยืดไหม ใครจะยืดต่อ ครับเราตกตอนเย็นแล้วนะครับผม ช่วงทุ่มกว่าๆแล้วก็ออกมาตลาดนัดกลางคืนนะครับ มีขนมครกโบราณขายด้วยนะครับผม ขนมครก ก็40 บาท ครกโบราณมีหลายหน้านะครับ ดูว่ามีอะไรขายมั่ง
น้ำมาคนเดียว เดี๋ยวหันมาว่าเจอใครเดี๋ยวก่อน
อันนี้เป็นตลาดกลางคืนนะครับ ก็จะมีอาหารตามสั่งนะครับดวงใจซีฟู้ดนะครับ มีกุ้งเผากุ้งเผานะครับ
ไปได้นี่ก่อน
เมนูอาหาร Oh my god มีน้ำมะพร้าวด้วยนะครับ หอยทอด ผัดไทยโบราณหอยทอด50-60 บาทเอง
รับอะไรสั่งไว้ได้นะครับเอาคิวไว้ก่อนนะจ๊ะเข้าไปเดินเล่นนะคิวเยอะแล้วจะคิวเยอะ
เยอะมากเลย มะม่วงไง ดูหน่อย โอ้5 บาทไม่เอาเหรอ มันก็เสื้อผ้านะครับเป็นโซนเสื้อผ้านะครับผม มีตุ๊กตา กระตุ่น กระเป๋านะครับ นี่ไงเคบับ นี่ไง เคบับไก่60แต่เรามีพิซซ่าแล้วอะ เราหาอะไรแปลกๆกินดีกว่า
แปลกๆก็กิ้งกือ
กิ้งกือ รถไฟฟ้าซีฟู้ดโอ้โห มีกุ้งมังไอ้นั่นด้วยอ่ะกุ้งอะไรอ่ะเขากุ้งล็อบสเตอร์เหรอ ไม่ใช่เรียกกุ้งอะไรอ่ะ my god
มังกร
กุ้งมังกรเหรอ ผมนึกว่ากุ้งล็อบสเตอร์ ใหญ่มากเลยอ่ะ
กินอะไรกันจ้าได้เลยจ้า
อ้าวเชิญครับ อร่อยครับ สนใจไหมครับ
1,500เองอ่ะราคา1,500เองอ่ะถูกอ่ะ1,500เอง
มาหรือยัง
พอแล้วค่ะ
ว่างๆแวะร้านนี้บ้างสิคะคุณขายอยากขาย
ได้จ้า1,500เองอ่ะ1,500เองอ่ะ luxury มากอ่ะ สวยทุกอย่างเลยอ่ะ น่ากินทุกอย่างนี่ผลไม้อบแห้ง อันนี้ก็เป็นผลไม้อบแห้ง
นี่พิซซ่า
จะเอาชุดนี้
นี่ไงนะน้อย ชุดสีเหลืองที่น้าเจนอยากได้
จะเอาชุดนี้
อ๋อแบบเอาแบบเมื่อเช้าเหรอ่
นี
แล้วก็ไปให้ม้าขี่
เหลืองไข่กาเลยตอนนี้ <laughs> เหลืองไข่กา ไม่ได้เขียวไข่กา
เขียวเหลืองขี้กา
กุ้งมังกรเยอะว่ะ
เนอะ ท้องร้องแอบแอบเลยอ่ะ
1,500
นี่ไม้ละ10 บาทหมาล่า ก็ถือว่าราคาไม่เท่าไหร่นะ
อืม
ไอ้ตลาดหนึ่งตลาดอินดี้อะแพงกว่านี้เยอะ
ใช่
Hello welcome to ตลาด มีมันบดด้วย มีมันบดขายด้วย ราดหน้า ราดหน้า50 บาท น่ากินไหม
กินได้นะคะ
ราดหน้า น่ากินเนอะ อยากกินราดหน้า นี่ก็ร้านโรตีแต่ไม่มีคนลุม
80
ไอ้กระเป๋าสวยนะ
สวย
เนี่ยภาพเหมือนสวยมาก โอ้สวยอ่ะ
นี่บนหัวเนี่ย
บ้านเธอเต็มกระเป๋าแล้วกระเป๋าเธอเต็มแล้ว โอ้ my god โรตี ชิ้นนี้ ชิ้นละ20ลองชิมป่ะ สามูไก่อะไรนะ
อะไรนะ
โซโมซาไก่ ชิ้นละ20 บาท ลองชิมกันไหม อิ่มไหมล่ะ
ฮะ
อิ่มไหมล่ะ ลองชิมไหมล่ะ
เออระวังเนี่ย
คนละชิ้น
เราก็ไม่รู้จัก
แล้วกลิ่น ทุเรียนหอมมากเลย เดินไปก่อนแล้วค่อยเดินมา กลิ่นทุเรียนหอมมากเลยไม่กินทุเรียนแต่กลิ่นทุเรียนหอมมากเลย
ไม่
นี่ลูกชิ้นนะครับ โอ้ my god นี่มันมาถึงสถานีรถไฟแล้วนี่ ไม่ใช่อันนี้มาสถานีรถไฟแล้วนะ
ไหน
เนี่ยสถานีรถไฟข้างหน้าเราเนี่ย
โน้นทางโน้น
ก็นั่นแหละ
ไกล
ใช่ไหมล่ะมีทางเดินอีก
ทุเรียนทั้งนั้นเนี่ย
โอ้ my god
เข้าไปโน่นไปฝั่ง
ไม่ใช่เราต้องเดินฝั่งนู้นไหมหรือว่าเราเดินตรงนี้
ไปนี่
อ๋อเหรอ
ทุเรียน
ไปนั่งที่ด้านหน้ากันไหม
ไหนอ่ะ
อยู่นู่น เช้าวันพุธสดใสนะครับฝนตกนะครับที่หัวหินเพิ่งหยุดนะครับ เช้านี้เราก็กินข้าวอาหารตามสั่งกันนะครับเมื่อกี้กินพิซซ่าเพิ่งเสร็จนะครับ อันนี้เป็นผัดกะเพราหมูสับนะครับโบราณ กับไข่เจียวร้อนๆนะครับกรอบๆไข่ดาวร้อนๆกรอบๆนะครับผมนี่มากินกันนะครับเพื่อนๆ ชาวเคียอีเตอร์ทั้งหลาย สวัสดีครับ นี่นะครับวันนี้ก็มาตลาดหัวหินนะครับผม ตอนเช้าช่วงเวลา8 โมงกว่านะครับ ตลาดนี้ก็จะมีของทะเลเยอะแยะนะครับแล้วของกิน กระทงปลาทูนะครับนี่ไข่ เราใกล้จะได้กลับบ้านแล้วนะครับเราก็เดินชม เดินทัวร์ตลาดหาของกินเล่นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นของขายส่งนะครับเป็นพวกปลาทะเลต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็ปู กุ้ง ปลาหมึกนะครับ หอย ก็กุ้งนะครับ ปลาหมึกอีกแล้วนะครับผม มันกุ้งไม่มีนะครับผม ทอดมันด้วย เมื่อคืนเรามองไม่เห็นนะครับตลาดสด น่าจะขายช่วงเช้านะครับตอนกลางคืนจะเป็นเกี่ยวกับพวกอาหารการกินนะครับผม คล้ายๆตอกข้าวสารอะไรประมาณนี้ครับ กุ้งก็มีนะครับนี่ กุ้งแห้งนะครับ ซอสแจงนะครับเมื่อเช้าเราตื่นสายนิดนึงนะครับผม มีหอยลายด้วย โลหนึ่ง80ครึ่งโล40ครับ ปลาตัวใหญ่เต็มเลยนะครับปลาทะเล นี่ก็ปลาขูดแล้ว นี่กั้งเหรอ
กระดาน แล้วเดินเร็วเข้าไปดูปลาหวาน
นี่ร้านชากาแฟก็มีนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือ
มาเรื่อยๆ
ตลาดนะครับผม หัวหิน สวัสดีครับพฤกษาอินดี้นะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปการเดินทางนะครับ เที่ยวหัวหิน2 วัน 1 คืนนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับน้าแจนเดินทางยังไงครับผม
เราจะขึ้นรถไฟจากสถานีบางซื่อ เวลา 9:30 เดินทางมาถึงที่นี่ประมาณถึงที่หัวหินประมาณ
บ่ายโมง
บ่ายโมง 50
50
บ่ายโมง50แล้วจากนั้นทำไงต่อครับเดินทางกัน
ค่ะ จากนั้นเราก็
หาที่พัก
ลงมาเช็คอินหาที่พัก แล้วก็
นี่ ได้ที่พักที่ไหนครับผม
ใกล้กับ
มีแนะนำไหมครับ
สถานีรถไฟมากเลย
ก็คือตรงกันข้ามเลยเนอะ
ชื่อ จะ
ครับผม
ชื่อรีสอร์ทก๊อปอิน
ชื่อก๊อปอินรีสอร์ทนะครับผม
ก๊อปอินรีสอร์ท
ราคาเท่าไหร่ครับแล้วเลือกที่พักยังไง กี่ห้องกี่นอน
ถ้าสองห้องนอนก็อยู่ที่ประมาณ600แต่ถ้าสามห้องสามเตียงประมาณ
เขาคิดเป็นเตียงใช่ไหมครับผม
900 ใช่ค่ะคิดเป็นเตียง
ครับผมคิดเป็นเตียงนะครับผม เตียงหนึ่งก็คือ 3.5 ฟุต เราก็เลือกเตียงสบายๆนอนกันคนละเตียงเลยนะครับ
แล้วแต่ว่าเราจะมากันกี่คน
ใช่ แล้วเราเช็คอินกี่โมงครับผมเช็คอินเข้า
เช็คอินเข้า
ไม่ถึง
ก็ตามเวลาที่มา
2 โมง
ตามเวลาต่อบ่าย
เลย
2 โมง
แต่ว่าตอน ออกเช็คอินออกนี่
เช็คอินออก
เที่ยง
ประมาณเที่ยงวันของอีกวันหนึ่ง
อ๋อต้องออกตอนเที่ยงของอีกวันหนึ่ง แล้วหลังจากที่เราได้เช็คอินเข้าเนี่ยเราไปไหนกันต่อครับ
แล้วต่อจากนั้น เราก็ไปเดินเที่ยวที่ชายหาดเล่นน้ำทะเลนะคะ
นี่ ช่วงไหนครับผม
ค่ะ
ช่วงเย็นหรือช่วงบ่าย
ช่วงบ่าย
ช่วงเย็นเลยค่ะ
เย็นนะครับผม
เพราะว่าบ่ายเราจะพักก่อนแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งก่อนนะครับผมแล้วอาบน้ำแต่งตัวเตรียมตัวไปนี่ใช่ไหมครับไปเล่นน้ำทะเลนี่
ไปอาบน้ำทะเลก่อน ไปเล่นน้ำทะเล
จากน้ำทะเลมาอาบน้ำ
เล่นน้ำทะเลถึงกี่โมงครับประมาณ
6 โมง
ประมาณ 6 โมงกว่าๆกลับมาที่พักค่ะอาบน้ำ
6 โมงกว่าแล้วก็ทำไงต่อครับเดิ นกลับมาที่พัก ที่พักที่สามารถเดินไปกลับได้ใช่ไหมครับอ๋อ
เดินถึงกันได้เลยค่ะไม่ไกลจาก
เดิน
สถานีรถไฟเท่าไหร่
ก็คือเดินตรงมาอย่างเดียวเลย
แล้วก็ไม่ไกลจากชายทะเลเท่าไหร่
ครับผม จากนั้นทำยังไงต่อครับ
จากนั้นก็ลงไปเดินเที่ยวอีกค่ะถนนคนเดินสนุกมาก
นี่ถนนคนเดินมีความสุขมาก
ของกินเยอะ
ของกินเยอะมากนะครับ เหมาะกับคนไทยไหมครับ
เหมาะ ใช่ค่ะพวกที่
ราคาที่นี้คือเหมาะกับคนไทยนะครับผม
ชอบราคาก็พอซื้อได้
ใช
อย่างกุ้งมังกรเนี่ยที่บ้านเราไม่มีนะ1,500ทั้งถาดอ่ะ
่ ก็ ที่นี่มีนะครับผม
โอ้ที่นี่มีด้วย
มีด้วยกุ้งมังกรแต่เราไม่ได้กินนะครับ เรามองเฉย
เรากินแต่กุ้งมังเกลือ มังกรไม่ไหว
<laughs> เอ๊ะจากนั้นเรากลับมากี่โมงครับผม
เสร็จแล้วกลับมาประมาณ
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
ค่ะอาบน้ำขึ้นเข้าที่พักเหมือนเดิม
อาบน้ำ ได้ขนมมากินแล้วก็
นอนพักผ่อน
นอนพักผ่อน แล้วตื่นอีกทีกี่โมงครับผม
ตื่น ตื่นอีกทีก็ประมาณ6 โมง
6 โมงก็
เช้าเมื่อเช้าเจ๊ตื่น6 โมง
เหรอแล้วผมตื่นสายสุดนะครับ7 โมงกว่า
เอ่อ <laughs>
พอตื่น7 โมงกว่าเรากิจกรรมของเราไปไหนกันครับ
ก็ไปเดินหา
ตลาดสด
กาแฟทาน
ใช่ก็ได้ไปเจอที่ไหนครับ
ไปเจอที่เซเว่น
เซเว่น
<laughs> แล้วก็ไปตลาดสดต่อ
แล้วต้อง ไปตลาดสดด้วยนะเราไปเจอตลาดสดนี่คือเราคิดว่าจะเจอมาเราหลงไปใช่ไหม
ไปเดินเที่ยว ใช่ เออหลงไป
เราหลงไปก็คือทางเดียวกับที่เราเจอเมื่อคืนนี้ที่มันเป็น
<laughs> ที่เราเดินนะ
ถนนคนเดินตลาดนัด
เราไม่รู้ว่าตลาดเนี่ย
ตอนกลางคืนน่ะมันเป็นตลาดนัดคนเดิน
มันเป็นตลาดตอนเช้า
ใช่แต่ตอนเช้ามันเป็นตลาดเราไม่รู้นะครับผมเมื่อเรารู้เราก็ใช่เราก็ไปเจอ
แต่เราก็ไปเจอ ราคาก็พอซื้อได้ของไม่แพงเท่าไหร่
ใช่ของน่ากินหลายๆอย่างเลย
ถูกกว่ากรุงเทพ
ถูกกว่าเนอะ
ถูกกว่ากรุงเทพใช่
สดด้วย
ของก็สดโอ้โหเห็นปลาหมึกเมื่อเช้าแล้ว โอเคมาก
อยากได้เลยเนาะ
อืมโล 300
ถ้าเราไม่ติดว่าเราแบบเดินทางลำบากอะมัน
ไปไม่นั่นหรอกเป่งเพราะว่ากว่าจะไปถึงอ่ะ
มันก็
ปลาหมึกเน่าดิคะ
ก็ใช่ไงเราไม่ได้เตรียมของไว้
แช่ แช่น้ำแข็ง
อืมต้องแช่น้ำแข็งมา
เราต้องรอบหน้าถ้าเกิดมาอยากจะซื้อของกลับเราก็ต้องมีกล่อง
กล่องโฟม
อืม
โฟมมานะครับผม
นะ
ใส่
ซื้อ
อ่า
เกลือด้วยใส่
น้ำแข็ง
ใช
ใช่
น้ำแข็งแล้วแช่เกลือ
่
ซื้อน้ำแข็งแช่ถ้าอย่างนั้นต้องเตรียมตัวอีกอย่างหนึ่ง
ด้วย
ครับผมแล้วนี่เรานั่งรออะไรกันอยู่ครับขณะนี้
อันนี้เราไม่ได้ อันนี้รอเวลาจะไปขึ้นรถไฟค่ะ
ก็คือเราเวลากลับแล้วใช่ไหมรถไฟจะมากี่โมงครับรู้ไหมครับ
เพราะว่า รถไฟมา2 โมง
บ่าย
มา2 โมง
บ่าย
2:30
มา
2 โมงครึ่ง
บ่าย2 โมงครึ่งประมาณนี้เราต้องไปถึง
เราต้องไป ซื้อตั๋วประมาณ
บ่ายสองบ่ายสองบ่ายโมงบ่ายสอง
บ่ายโมง บ่ายโมงไปแล้วซื้อได้เลยอ่ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็พอรถไฟมา2 โมงครึ่งก็ขึ้นรถกลับ
รอบหน้ามีแผนจะไปที่ไหนต่อไหมครับ
รอบหน้ายังต้องคิดดูก่อนดีค่ะว่าจะไปทะเลไหนดี
เออต้องดูก่อนนะครับผม
<laughs> ต้องดูก่อนว่าจะไปทะเลไหนดี
โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบายใครที่มาเที่ยวก็เที่ยวได้นะครับวันธรรมดาก็เที่ยวได้นะครับโอเคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สงบเงียบ
ถ้าแล้วจะไปจันทร์
อืม
ครับแบบจะไปจันทร์เลยเหรอ
เยอะไปไหมเฮ้ย